ลูกเสือบ่ใช่เสือสัตว์ไพร เรายืมชื่อมาใช้เมื่อใจกล้าหาญต่างกัน ใจกล้ามิใช่กล้าอธรรม เช่นเสืออารัญสัญชาติชนพลพาน ใจกล้าต้องกล้าอย่างทหาร กล้าก่อกิจการแห่งชาติประเทศเขตตน กิจการลูกเสือไทยถือกำเนิดโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เมื่อทรงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจัดตั้งกองเสือป่าเมื่อวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และหลังจากนั้นอีกสองเดือน ทรงจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง หรือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ขนานนามว่ากองลูกเสือกรุงเทพที่หนึ่ง และถือว่าวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เป็นวันกำเนิดลูกเสือไทยทรงพระราชนิพนธ์คติพจน์ให้แก่คณะลูกเสือแห่งชาติว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ กิจการลูกเสือไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งทางกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบ และช่วยสร้างสรรค์สังคม ให้เกิดความสามัคคี และเจริญก้าวหน้า ทั้งนี้เพื่อความสุขสงบและความมั่นคงของประเทศชาติ การเดินทางไกลและแรมคืนมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้ลูกเสือมีความอดทน อยู่ในระเบียบวินัย รู้จักช่วยเหลือตนเอง รู้จักอยู่และทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการฝึกฝนตนเองให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต เหล่าลูกเสือและเนตรนารีพร้อมแล้วที่จะแสดงศักยภาพของการเป็นเยาวชนที่ดีของชาติด้วยการแสดงออกด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญอย่างยิ่งกับการเข้าค่ายพักแรมณค่ายฝึกเยาวชนกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ติดตามบรรยากาศกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมของพวกเขาได้แล้วณ บัดนี้
วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราได้มา มาอยู่ค่ายพักแรมเราร้องเรารำยามมามาพักแรมสบายคลายคืนเจนแจมพักแรมสุขสันต์อุราพักแรมสุขสันต์อุรา วันนี้รื่นเริงสำราญสุขสันต์อุรา พวกเราได้มา มาอยู่ค่ายพักแรมเราร้องเรารำยามมามาพักแรมสบายคลายคืนจันแจมพักแรมสุขสันต์
ทรงอุตสาห์อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยลา ไม่ขาดเอ่ย
ไทยทั้งไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ผู้บัญชาลูกเสือ ท่านครูฝึก พี่น้องลูกเสือ ที่รักทุกคนครับ วันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ พี่น้องลูกเสือทั้งสองโรงเรียนนะครับคงจะไม่บอกว่า โรงเรียน ในโรงเรียนหนึ่งนะครับวันนี้เรามาเป็นพี่น้องกัน เราคือลูกเสือเหมือนกันนะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสได้มาการเข้าค่ายลูกเสือและมอบการบังคับบัญชาให้กับ คณะครูฝึกในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ปังปัง มัญญาอัพ เมืองปังปัง มัญญาอัพ มือลง ตามระเบียบพัก
เรียนคณะผู้กำกับลูกเสือคณะอาจารย์ที่เคารพสวัสดีน้องๆลูกเสือเนตรนารีอันที่รักทุกคน กระผมพันตรีทวิชประภามณฑลผู้บังคับกองร้อยเป็นการจิตวิทยาที่สอง และผู้อำนวยการค่ายฝึกเยาวชน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางคณะผู้กำกับลูกเสือการฝึก จะประสบความสำเร็จได้นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางครูฝึกเพียงอย่างเดียวต้องอยู่กับความร่วมมือของ ลูกเสือเนตรนารีทั้งหมด และฝากข้อห่วงใยก็คือว่าหากมีน้องๆคนใดนั้นเจ็บป่วยหรือไม่สบาย พยายามแจ้งให้กับครูฝึกได้รับทราบ ทางครูฝึกจะได้กำกับดูแลให้เป็นพิเศษ และในโอกาสนี้ ผมขอรับมอบ อำนาจการบังคับบัญชา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ
เอาเอา วัทยาครับ มือลง
เอาให้ฮา ชักช้าอยู่ใหญ่ เอาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มาเอาฮาเฮฮาพร้อมใจกันมาพบหน้าพร้อมกันเอาฮาเฮฮา ชักช้าอยู่ใหญ่ เอาฮาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มาเอาฮาเฮฮาพร้อมใจกันมาพบหน้าพร้อมกัน เฮ้ พร้อมใจมาเรียน โอ้โห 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 ให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชักช้าอยู่ใหญ่ เอาให้จงรีบไปให้ทันเวลา เอาเร็วเข้าสิดูให้ดีเขามีใหม่มาเอาหา เฮฮาพร้อมใจกันมาพร้อมหน้าพร้อมกัน เฮ้ พร้อมใจมาเรียน หา ภาคเพียรบากบัน
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนก ว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม
เสียงสั่นเครือเลย รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ ตื่นเต้นมากไหม มาก สู้ไหม
นี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่
สู้ไม่สู้
และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า
เราจะชนะตัวเองได้ไหม
อย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไร
จึงอยากจะขอ เพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมา ที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม
และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ อะไร
จะมีเจ้าวาดท่านองค์หนึ่ง อยู่ได้แค่องค์เดียว สมัยก่อนวัดทองปรุนี้ จะมีพระ อยู่หลายองค์ แต่ท่านอยู่อยู่ไม่ไม่เกินสามสี่วัน โดยไม่มีญาติมารับก็คือพวก หนึ่งชาวบ้าน สอง ชาวมุสลิม สาม ชาวกัมพูชาที่เขาพระวิหารมาไว้ที่นี่ ทางหน่วยเรา ก็รอ
กลัว กลัวไหมลูก ตอบตอบแล้วตอบกลัวไหม
กลัวอะไร
กลัวอะไรกลัวผีหรือกลัวอะไร กลัวผีโอ้ยกลัว
ผีที่นี่เจ้าที่เจ้าทางเลย หายช้าหายที่ช้าหายหายช้า มีดมีดมีด มีด ตอนนี้เราทำการปฐมพยาบาลขั้นต้น โดยใช้
ยังไม่ได้เข่าเลยนะเนี่ย
นี่ก็ไปไปเข้ากองไปเดี๋ยวเขาเช็คยอดไปแล้วใครหายแล้วก็ไป
ตอนนี้เราทำการ ปฐมพยาบาล ผู้ป่วย แบบทำผีสิง ดูอาการแล้ว
มาเขียน มาเขียนมาเขียน
ไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ลงไปเลยแต่ยิงพระเทศใหญ่
เดินไปล้อนะ ไปไป
พบกันยิ้มให้กันดีกว่าสดชื่นอุรายิ่งกว่าไหนไหน รอยยิ้มคุณช่างพิมพ์ใจ รอยยิ้มคุณช่างพิมพ์ใจเราลูกเสือไทยยิ้มได้ยิ้มดีเราลูกเสือไทยยิ้มได้ยิ้มดี พบกันยิ้มให้กันดีกว่าสดชื่นอุรายิ่งกว่าไหนไหน รอยยิ้มคุณช่างพิมพ์ใจ รอยยิ้มคุณช่างพิมพ์ใจเราลูกเสือไทยยิ้มได้ยิ้มดีเราลูกเสือไทยยิ้มได้ยิ้มดี
หลังจากที่เราเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนแล้วเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพจากการเลี้ยงสัตว์มาเป็นการเกษตรกรรม
ยุงมันกัดขา
ปักหลักปักฐานอยู่ในที่
ยุงมันกัดขา
นะครับ
ยุงมันกัดขาเราอย่าไปตี
แล้วก็มีความเจริญมา ก่อนประเทศอื่นด้วยซ้ำนะ
เมื่อยุงมันกัด และมาราวี
จนสุดท้าย
ต้องใช้วิธีเล่นดนตรีไล่ยุง ยุงมันกัดขา
ก็ได้
ยุงมันกัดขา
ตั้งอาณาจักรขึ้นมาใหม่อยู่ที่เดิม
ยุงมันกัดขาเราอย่าไปตี
เรียกว่า อาณาจักรล้านช้าง
เมื่อยุงมันกัดและมาราวี
นะครับล้านช้าง แคว้นศรีเทพ
ต้องใช้วิธีเล่นดนตรีไล่ยุง
อันนี้คือปอดของคนเป็นโรคสูบบุหรี่ นะครับเมื่อสูบเข้าไปมากๆสารทาสารนิโคตินสารดินมันจะเข้าไปสะสมอยู่ข้างในปอดลักษณะนี้อันนี้คือปอดที่เขาผ่ามาให้เราดูนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือสารพอ ผ่าตัดเอามะเร็งออกก็จะเป็นรู หายใจด้วยรูพูดด้วย ในคราวเดียวกัน เลือดจะไหลในสมองไม่หยุด ถุงลมโป่งพอง นะครับมันจะบวมขึ้นบวมขึ้นปั๊บมันก็จะหายใจไม่สะดวกเหนื่อยง่ายหอบง่าย ครับผลสุดท้าย เป็นโรคถุงลมโป่งพองไม่รู้วันตายแต่เป็นมะเร็งรู้วันตาย
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบ ไปเดียวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ
ข้าวคำนี้ช่างอร่อยนัก ข้าวคำนี้ช่างอร่อยนักคำนี้ช่างอร่อยนักคำนี้ช่างอร่อยนัก
เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆ แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามา ง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉัน
อันนี้มัธยมเลยนะ มัธยมหญิง อะไรประถมล่ะ เออว้าว
ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
เตรียมตาเลย
เข้ามา แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือน
จะไม่จะไม่จะไม่พี่เขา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  โอ้เห็นไหมล่ะที่ออกแล้วเห็นไหมล่ะ เออหลวงพ่อท่านดีเลยออกเนี่ยมันดิ้นต่อ เอาออก เอาออกมีความรู้สึกไงกับการฝึกท่าน
เร็วดิ เอาออกทีวีเนี่ย
มันเลยเสียวมันเลยเสียวมันเลยเสียว
แต่ทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทุก